I wish I was born special ดูแลเธอดีๆอย่างใครเขา Blame it on me, all my fault ก็ยอมหมดแล้วถึงยังไงก็ไม่พอ อืม
สวัสดีครับ j.rabbit จาก MILK BKK ครับ เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ครับ Take a break ครับผมก็เป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนได้พักผ่อนร่วมกันจากเรื่องที่เหนื่อยจากความรักที่มันลำบาก
Fire our lives and รักแล้วมันเหนื่อยใจ
หลักๆก็คือเราพยายามวิ่งตามหาความรักเราพยายามดูแลใครสักคนให้ได้แต่ว่าเราไม่เคยดีพอในสายตาของใครสักคนนะครับยิ่งเราแบบพยายามใส่อะไรเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้สิ่งนั้นอยู่ดีครับไม่ได้เป็น the one อยู่ดีสุดท้ายเราก็โอเคงั้นเรายอมแพ้ดีกว่าในเมื่อเราสู้ไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้แล้วก็ พัก ครับพักบ้าง
Give me some time แผลในใจยังคงอยู่ ไม่หายไป สักที
เนื้อร้องในรอบนี้เนี่ยพอดีว่ารู้จักกับน้องแองจี้อยู่แล้วครับเขาเป็นคนเขียนเนื้อร้องอะไรทำนองนี้อยู่แล้วครับให้ทดลองงานก่อนลองเขียนให้ดูหน่อยเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขียนแล้วเป็นเนื้อหาของเราให้เขาเอาไปขยายความเขาจะแบบขยายความได้ออกมาเป็นยังไงก็เล่าเนื้อหาแชร์เนื้อหาให้เขาฟังครับเรื่องที่เราอยากจะพูดเขาก็เอาไป recap กับตัวเองแล้วก็ลองเขียนมาในแบบตัวเองดูก็ได้ฮุก ที่อยู่ในเพลงนี้มาครับ
ฉันไม่อยากจะ chit chat need a little gap Drink a little coffee then I take a nap Turn on the music ให้ลืมทุกสิ่ง
เจสันตั้งชื่อใหม่ให้เลยละกันว่า Lo-Fi Pop แต่จริงๆเราน่าจะเห็นสิ่งนี้ในพวกแบบ scene ของ Hip Hop เป็นส่วนใหญ่ครับ
So take it slow slow slow
มันเริ่มมาจาก arrangement ก่อนครับลองหาสิ่งที่ทำจากซิงเกิลที่แล้ว
Capture this moment จำมันนี้ไว้ นับได้อีกร้อยล้านปีจากนี้
แล้วแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาว่าเฮ้ยเราชอบสิ่งนี้มากขึ้นว่ะเราชอบเครื่องดนตรีน้อยๆมากกว่าที่จะเป็นเครื่องดนตรีเยอะๆแล้วเป็นไฮไฟแล้วกับชอบ lo-fi มากกว่าเราก็เลยเริ่มกลับมาทำอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมที่เราชอบทำอยู่แล้วเราก็พยายามหนีแล้วก็หนีไม่พ้น
รักแล้วมันเหนื่อยใจ อะไรนักหนา รักแล้วดีตรงไหน
หลักๆคือการตัดสินใจคนเดียวครับก็น่าจะเหมือนที่ทุกคนเป็นครับก็คือเอ่อเราไม่มี partner คอยแบบว่าบอกว่าสิ่งไหนใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีพอหรือยังหรือยังไม่พอซึ่งเรื่องนี้ยากที่สุดเลยครับ มันเป็น policy มากกว่าเราเรามี deadline ครับต่อให้ไม่มีก็ต้องวางให้มันมีไปก่อนครับมัวซัวเพื่อให้เราแบบตัดสินใจได้ว่าอ่ะนี่ต้องส่งงานและลุยเลยละกันอะไรเงี้ย
ไม่พร้อมจะรักใครในวันนี้
ชอบพักเบรกในช่วงเวลาที่รู้สึกเออไม่ไหวอะครับ tense กับชีวิต สมมติว่าเรารับงานมา สอง วันโดยไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็คือต่อให้จะมีอะไรเราก็จะขอพักเบรกครับ ดูการ์ตูนครับ ดูอนิเมะอย่างเดียวเลยครับที่ที่แบบรู้สึกว่าผ่อนคลายจริงๆ บางทีเล่นเกมเราก็เครียดนะเราก็แบบเราก็ตึงเหมือนกัน
Baby you're so so special ดีกว่าคนไหนที่เข้ามา
เออถ้าสมมติว่าสมมตินะสมมติเราเจอเรื่องที่แบบหนักสุดๆเลยในชีวิตเราก็จะซึมครับ ซึมแล้วก็ค่อยกลับมาแปลว่าไปต่อ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่มันแก้ไขได้เลยอะครับก็ก็ไปต่อก็แสดงว่าเจสันเป็นคนสู้ครับ สู้เว้ย
I wanna take a break, give me some time. แผลในใจยังคงอยู่ ไม่หายไป
ฝาก j.rabbit ด้วยนะครับผมจาก MILK BKK ครับผมติดตามได้ทุกช่องทางเลยก็คือ Instagram Facebook TikTok แล้วก็ Streaming Platform ทุก Streaming ครับ ฝาก Take a break ด้วยนะครับ ปล่อยแล้วทุก Streaming Platform แล้วก็มี Visualizer ใน YouTube ด้วยครับ ฝากด้วยครับ
ให้ฉันได้เข้าใจตัวเองว่าฉันต้องการอะไร I give myself a break.
ฉันไม่อยากจะ chit chat need a little gap drink a little coffee then I take a nap turn on the music ให้ลืมทุกสิ่ง ตอนที่ไม่มีใคร I feel like a king boy that's my goal you know I need some time to let it go so take it slow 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 mm, mm. If you wanna hurt me baby I be crack take it back relax right now then I'm jet lag ช้ำมาแล้วทียังไม่หายดี Hey but baby I'll be back หยุดพัก หยุดรักก่อนพอแล้วนะ บ๊ายบาย
I give myself a break.